รางวัลรายการสารคดีสั้นส่งเสริมอาชีพทั่วไปชุดดีเด่น
ผู้มอบรางวัลคือผู้นำขบวนการแก้จนคุณประยูร จันยาวงศ์ครับ
ผู้เชิญรางวัลคุณอาภาพรกรทิพย์ค่ะ
รางวัล รายการสารคดีสั้นส่งเสริมอาชีพทั่วไป ชุดดีเด่นได้แก่ รายการ ซื้อของกลับบ้าน ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 7
ขอเชิญผู้แทนของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณวิทยา ภูลสนองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์จะเป็นผู้รับรายการนี้โดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับปีท่องเที่ยวที่สำเร็จแล้วก็รายการโทรทัศน์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และขอชื่นชมต่อผู้มอบรางวัลซึ่งซ่อนใบประกาศมาในกระเป๋าเสื้ออย่างดีเลยนะครับ